สวัสดีครับ ยักษ์จาก Channel ยักษา Library นะครับ ยักษ์มีโอกาสได้ไปดู Deadpool Wolverine นะครับ ที่โรงหนัง Major Cineplex ในระบบ ไอแม็กซ์ มานะครับ วันนี้ก็เลยมีรีวิวสั้นๆนะครับมาฝากกัน โอเคครับ ท่านทั้งหลาย พร้อมจะไปฟังรีวิวนี้กันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ล้อมวงเข้ามา ยักษาจะเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นนะครับขอออกตัวก่อนเลยว่ารีวิวนี้น่าจะเป็นรีวิวที่ค่อนข้างสั้นมากๆนะครับและเป็นรีวิวที่รีวิวยากที่สุดตั้งแต่เคยทำรีวิวหนังมาเลย เพราะว่า หนังเรื่องนี้จะสนุกก็ต่อเมื่อคุณไม่โดน spoil อย่างเด็ดขาดนะครับไม่ว่าจะ spoil ในประเด็นเล็กหรือประเด็นใหญ่นะครับเพราะว่าหนังจัดเต็มอะไรหลายๆอย่างมากยิ่งรู้นะครับเรื่องราวในหนังยิ่งถูก spoil น้อยเท่าไหร่ยิ่งดีที่สุดแล้วก็สนุกที่สุดฉะนั้นแนะนำนะครับว่าฟังคลิปนี้จบแล้วใครที่คิดจะไปดูนะครับรีบๆไปดูเลยนะฮะแล้วอยู่ให้ห่างโซเชียลมีเดียไว้เพราะว่ามันมีประเด็นที่จะ spoil คุณเนี่ยน่าจะ เป็นหลายสิบหลายร้อยประเด็นเลยก็ว่าได้นะครับเรียกว่าหนังเนี่ยใส่จัดเต็มหลายๆอย่างที่เป็นเซอร์ไพรส์มานะครับเต็มไปหมดมาว่าถึงเรื่องพล็อตก่อนนะครับพล็อตคงเล่าอะไรไม่ได้มากนักนะครับแต่ว่าถ้าเรายึดโยงจากสิ่งที่เห็นใน trailer ซึ่งหลายคนคงเคยเห็นแล้วก็จะเป็นการยืนยันอย่างหนึ่งครับว่า Deadpool นั้นอยู่ใน Marvel Cinematic Universe นะครับอยู่ใน เอ็ม ซี ยู เนื่องจากว่ามันมีความไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานที่ชื่อว่า ที วี เอ ที วี เอ ถ้าเราจะเรียกกันง่ายๆภาษาไทยนะฮะเรียกกันแบบที่โดเรมอนเรียกเลยก็คือตำรวจกาลเวลานั่นแหละครับ ซึ่งเรื่องราวของ ที วี เอ เนี่ยถ้าอยากจะรู้เรื่องแล้วก็เข้าใจเรื่องราวของเขาเยอะๆก็ต้องไปดูโลกินะครับที่เป็นซีรีส์ซีซั่นหนึ่งแล้วก็ซีซั่นสองแต่ถามว่าเอ๊ะไม่ได้ดูโลกิมาก่อนเลยจะรู้เรื่องไหมดูรู้เรื่องนะครับแต่ว่าอาจจะไม่เข้าใจประเด็นทั้งหมดนะนั้นถ้าใครเคยดูโลกิมาก่อนจะได้เปรียบนะครับจะต้องบอกตรงนี้แล้วก็การที่มี ที วี เอ มาเกี่ยวข้องเนี่ยมันจะเป็นตัวเชื่อมโยงนะครับ Deadpool เข้าไปสู่ เอ็ม ซี ยู นะแต่จะเชื่อมแค่ไหนเนี่ยอันนี้คงยังไม่เล่าตรงนี้นะครับยังไม่บอกตรงนี้ไปดูเอาเองดีกว่าแต่ก็จะต้องบอกว่านะครับจากการที่ Deadpool ภาคสอง Deadpool ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการย้อนเวลานะครับทำให้ ที วี เอ เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวของ Deadpool นะครับแล้วก็ถ้าเราดูใน trailer เราก็จะเห็นว่า ที วี เอ เข้ามาโจมตีแล้วก็จับตัว Deadpool ไปนะครับที่สำนักงานใหญ่ของเขาและก็เรื่องราวต่อจากนั้นมันก็จะเกิดเรื่องวุ่นๆน่าปวดหัวขึ้นซึ่งเป็นการเล่นประเด็นที่เรียกว่าเป็นประเด็นที่ใหญ่แบบ ใหญ่มากใหญ่ตะโกนนะครับถ้าเทียบกับ Deadpool หนึ่ง Deadpool สองเนี่ย Deadpool Wolverine เนี่ยเป็นการเล่นประเด็นที่ใหญ่มากใหญ่ขึ้นไปเยอะมากทำให้ Deadpool เนี่ยต้องไปเกี่ยวข้องกับ Wolverine นะครับ ซึ่งจริงๆหลายคนอาจจะบอกเอ๊ะ Wolverine มันน่าจะจบไปแบบจบสวยแล้วนี่ใน ภาพยนตร์เรื่องโลแกนนี่จบแบบนั้นก็ได้แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆจบแบบนั้นก็ได้แต่หนังมีความฉลาดพอนะฮะที่จะเอา Wolverine กลับมาแต่ Wolverine คนนี้จะเป็น Wolverine คนเดียวกับในโลแกนคนเดียวกับใน X-Men หรือว่าเป็น Wolverine คนไหนนะครับก็ไปติดตามดูในหนังกันแต่ว่าการดึงประเด็นนี้ออกมาค่อนข้างฉลาดนะครับ สิ่งที่ต้องบอกอย่างหนึ่งก็คือ Deadpool Wolverine นั้น Wolverine ไม่ได้มาเป็นแขกรับเชิญนะครับแต่ว่ามาเป็นตัวแสดงหลักคู่กับ Deadpool ตลอดทั้งเรื่องนะครับฉะนั้นถ้าใครคิดว่าเอ๊ะมันหลอกๆหรือเปล่าเอา Deadpool ออกมา แล้วก็มี Wolverine มาหน่อยๆหรือเปล่าต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับคุณจะเห็น Deadpool อยู่กับ Wolverine เนี่ยนะฮะตลอดทั้งเรื่องเลยเรียกว่าเป็นหนังคู่หูเลยนะครับบอกได้ประมาณนี้แล้วกันในเรื่องของพล็อตแล้วก็ในเรื่องที่เจอนะครับทีนี้สิ่งที่จะต้องบอกเล่าอีกอย่างหนึ่งก็คือขอให้คิดไว้ว่านี่ไม่ใช่หนัง Marvel นะครับคำว่าไม่ใช่หนัง Marvel นะครับแน่นอนแหละว่าเนื้อเรื่องมันถูกบรรจุแล้วว่ามันไปเกี่ยวข้องกับ เอ็ม ซี ยู แหละมันอยู่ใน Marvel Cinematic Universe ใช่ไหมใช่แต่ mood and tone อารมณ์ของหนังทั้งหมดนะครับอย่าไปคิดว่าอ๋อพอมันมาเชื่อมเข้ากับ เอ็ม ซี ยู แล้วมันจะออกมาเป็นแบบหนัง Marvel หรอซี่ไม่ใช่ฮะยืนยันครับนี่คือหนัง Deadpool นี่คือหนัง Deadpool ที่โคตรจะ Deadpool เลยนะครับฉะนั้นในเรื่องของความมันการแซวการล้ออะไรต่างๆเนี่ยฉากบู๊โหดๆนะครับเลือดสาดแล้วก็หนังก็จะมีภาษาคำหยาบที่มันเหมาะสมกับความเป็น Deadpool อ่ะ Deadpool มันเป็นหนังแบบนั้นน่ะ Deadpool จริงๆต้องบอกด้วยมันไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่มันคือ anti-hero ด้วยนะครับ แฮน mood and tone ทุกอย่างคือ Deadpool ฮะมีความเป็น Deadpool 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 นะครับหนังไม่ใช่หนัง Marvel ฮะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าโอ้โหเบื่อเบื่อจังเลยเฟสสี่ของหนัง Marvel หลังๆมันไม่ได้มันไม่สนุกมันดู ยังไงก็ไม่รู้อะไรเงี้ยมันไปเทียบกับสมัยเป็น Endgame เป็นอะไรพวกนั้นไม่ได้นะครับก็จะต้องบอกว่าลืมลืมเรื่องนั้นไปซะอย่าไปคาดหวังว่า Deadpool ภาคนี้มันจะออกมาแนวแบบ เอ็ม ซี ยู เฟสสี่อะไรเงี้ยไม่ใช่ฮะนี่คือ Deadpool นี่คือ Deadpool ที่จะไม่ทำให้คุณผิดหวังนี่คือ Deadpool ที่ Deadpool Deadpool มาเต็มๆฮะฉะนั้นความมันนะครับต่างๆเนี่ยจัดเต็มนะครับแล้วก็เรื่องของการล้อเนี่ยเยอะมากครับเรื่องนี้ยักษ์ดูแล้วรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยนี่แบบกูดูแบบ Scary Movie ยำหนังจี้หวีดดีไม่หว่าเวอร์ชั่นเอ่อ Deadpool อยู่หรือเปล่าเพราะว่า Deadpool ล้อหมดแล้วก็ตัวละครของ Deadpool เนี่ยมันเป็นตัวละครหนึ่งที่มีความสามารถนะครับจริงๆความสามารถนี้ก็มีตั้งแต่ใน comic แล้วคือเขา break the fourth wall ได้นะครับเขาสามารถที่จะแหกมาคุยกับคนดูได้ฉะนั้นสิ่งที่ Deadpool แซวในเรื่องคุณจะเจอมันแซวแซวทั้งตัวนักแสดงไม่ได้แซว Wolverine ที่มันแซวฮิวจ์แจ็คแมนแซวเควินไฟกีแซวหนัง Marvel แล้วแซวยับด้วยแซวกระทั่งเรื่องเกี่ยวกับประเด็นเรื่อง woke ซึ่งก็ ในโรงหนังพอมันมาพูดถึงประเด็น woke ขึ้นมาแซวถึงมันจะ ไม่เยอะก็ตามแต่แบบมันก็เป็นประเด็นที่เรียกเสียงฮานะครับ ฉะนั้นแล้วหนังมันจะมีความแบบบ้า บ้าบออ่ะใช้คำว่าบ้าบอแล้วกันแบบ Deadpool แล้วคุณคิดสภาพนะ Deadpool คือตัวที่ตลกกระล่อนปิ้นป้อนตอแหลไม่ค่อยรู้กาละเทศะบางทีก็ตลกฝืดเพี้ยนเพี้ยนนะฮะกวงติง แล้วจับมาอยู่กับ Wolverine ที่เป็นคนที่มีบุคลิกค่อนข้างจะแบบต่อต้านสังคมไม่ไว้ใจไม่เชื่อใจไม่เปิดใจให้ใครขี้โมโหแล้วจับมาอยู่ด้วยกันและไอ้สองคนนี้มันมีเคมีที่ตรงกันก็คือหนึ่งมันมี healing factor คือมันฆ่าไม่ตายมันรักษาตัวเองได้มัน regenerate ได้นะครับเรื่องหนึ่งสองไอ้สองคนนี้ทั้ง Deadpool Wolverine มันเป็นตัวที่บ้าความรุนแรงเหมือนกันเพราะ Wolverine มันก็โหด Deadpool มันก็โหด แล้วจับมันมาอยู่ด้วยกันน่ะไอ้ตัวนึงก็มึดมึดทึมทึมทะมึนไอ้ตัวนึงก็กวงติงกวงติงก็ลองคิดดูแล้วกันนะฮะว่าจับคนสองประเภทนี้มาเป็นคู่หูกันน่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็บอกได้คำเดียวว่าวินาศสันตโลฮะทั้งเรื่องเลย นะครับความรู้สึกหลังจากดูแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ อิ่มมากๆดูแล้วไม่รู้สึกอิ่มเท่านี้มานานแล้วนะครับแล้วก็ตัวของหนังเนี่ยแทบจะเรียกว่าเหมือนจะทำเพื่อที่จะปิดตำนาน Deadpool Wolverine อย่างแท้จริงเลยก็ได้นะหนังสามารถที่จะปิดตำนาน Deadpool Wolverine จบไปตรงนี้เลยก็ได้หรือถ้าเขาอยากไปต่อมี Deadpool Wolverine สอง หรือว่ามี Deadpool ภาคหน้า ก็ไปได้ แต่บอกเลยว่าถ้าจบไว้ตรงนี้ก็เรียกว่าอิ่มอิ่มมากฮะดูแล้วอิ่มเอมหัวใจมากๆครับดูแล้วแบบเฮ้ยปิดไปตรงนี้เลยก็ได้ไม่ต้องให้มันไปต่อจากนี้แล้วก็ได้ก็เรียกว่าหนังมีความจบสมบูรณ์ในตัวเองนะฮะต้องแบบลักษณะนี้เลยแล้วก็สิ่งที่หนังจัดเต็มมากๆจนสิ่งที่ยักษ์บอกว่านี่กูดู Scary Movie อยู่หรือเปล่าเพราะว่า fan service ครับมาเต็มไปหมดคุณจะได้พบกับคนที่คุณไม่คิดว่าจะได้พบคุณจะได้พบกับตัวละครที่คุณ ไม่คิดว่าคุณจะได้เห็นเขาอีกแล้วแต่คุณจะได้เห็นในเนี้ยเป็นใครไม่บอกนะครับแล้วไม่ได้มีแค่หนึ่งคนมีเยอะแบบเยอะมากว่าแบบโอ้โหแบบ ในในในฐานะที่เป็นคนที่ดู หนัง อย่าใช้คำว่า X-Men อย่างเดียวนะฮะหนังซูเปอร์ฮีโร่ของ Fox นะครับเอาของคำว่า twentieth Century Fox เลยมาทุกเรื่องใช้คำนี้ฮะ หลายฉากนี่เห็นแล้วแบบน้ำตาจะไหลอะน้ำตาจะไหลน้ำตาซึมแบบ เฮ้ยไม่คิดว่าเราจะได้เห็นเขาแต่เรา เราได้เห็นเขาคนนี้กับบทบาทนี้งั้นเหรออะไรเงี้ยแบบ แล้วก็ไม่ได้มาแบบเป็นเป็น cameo ที่มาแบบมาแตะแอะแล้วก็ไปมาแล้วแบบสำคัญด้วยตัวนั้นตัวนี้คนโน้นคนนี้เต็มไปหมดที่มาแล้ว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 สำคัญนะฮะ ราวกับว่าเขาสร้างขึ้นมาเพื่อเพื่อสดุดีสดุดี X-Men ของ Fox สดุดีเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆของ Fox เลยก็ว่าได้นะครับ คุณคุณจะได้เห็นอะไรพวกนี้แบบ เยอะมาก แล้วมันก็ไปเชื่อมต่อกับ เอ็ม ซี ยู ได้แบบฉลาดว่า อ๋อ ที่มันเป็นอย่างนี้ อ๋อ เพราะอย่างนี้ เฮ้ย ถ้ามันอยู่จักรวาลเดียวกันกับ เอ็ม ซี ยู ทำไม X-Men มันไม่ไปพูดถึง เอ่อ Avenger Avenger ไม่พูดถึง X-Men มันมีคำตอบหมด ฉะนั้นแล้วมัน มันจะแบบเชื่อมกันก็ได้ หรือมัน มันจะยังไม่เชื่อมกันก็ได้นะ แค่ แค่รับรู้ว่า อ๋อ มัน มันอยู่ใน ใน เอ็ม ซี ยู แหละ ถือ ถือซะว่า Deadpool มันอยู่ใน เอ็ม ซี ยู X-Men มันอยู่ใน เอ็ม ซี ยู นี่แหละ มันเป็นการเล่าแบบชาญฉลาดมากนะครับ ก็มีการเอาอะไรมาแบบ fan service แบบ จัดเต็มมากๆนะฮะ แล้วก็การเล่าเรื่องของหนังฮะ หนังมีก๊อกหนึ่งก๊อกสองก๊อกสามอะไรอย่างเงี้ย คือ คือเราดูไปแล้วเราก็ว่า โอ้โห มันมันแล้วนะ มันอิ่มแล้วนะ พอถึงตรงฉากหนึ่งเราก็รู้สึกว่า อ๋อ งั้นเดี๋ยวมันจบตรงนี้แหละ อ๋อ เดี๋ยวมันจบฉากนี้ ซึ่งถ้ามันจบตรงเนี้ย เราก็จะรู้สึกว่า อ๋อ ก็ ก็เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่สนุกเรื่องหนึ่ง อะไรแบบเนี้ย แต่ปรากฏไม่ใช่ เฮ้ย ไม่จบ มีก๊อกสอง ซึ่งแบบ โอ้โห พอก๊อกสองเนี่ย โอ้โห เล่นใหญ่ขึ้นมาอีก ระเบิดระเบ้อขึ้นมาอีก แบบ โอ้โห ซัดเต็มใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น แล้วก็แบบพอถึงตอนจบก็ เออ จบอย่างนี้นี่วะ ไม่ค้างคา ภาคเดียวมาแล้วอิ่ม อยากต่อภาคสอง ต่อได้ ไม่ต่อก็ได้ อิ่ม มันเหมือน มันเหมือนคุณกินข้าวแบบครบคอร์สอะ อิ่มทุกอย่างจนถึงขนมด้วย มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามากินอีกก็ได้ แต่ถ้าอาทิตย์ อาทิตย์หน้าไม่มากินอีกก็รู้สึกว่าโอ้โห มื้อนี้เป็นมื้อที่แบบ โอ้ ฉันฟู ฉันภูมิใจ อิ่มอกอิ่มใจเหลือเกิน อะไรแบบนี้ฮะ เอ่อ ต้องบอกว่ามันเป็นการทำที่ ใส่เต็มมาก จัดเต็มมาก ใส่มาทุกอย่างเท่าที่ เท่าที่หนังเรื่องหนึ่งจะพยายามใส่เข้ามาได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เรื่องราว ตัวละคร คิวบูนะครับ ความสนุก ความตลก ทุกอย่างใส่มาหมด มันอาจจะไม่มีดราม่าเข้มเข้มต้องมาบีบต้องคั้น เนื้อเรื่องเข้มข้น ไม่ต้อง เพราะมันคือหนัง มันคือหนังซูเปอร์ฮีโร่อ่ะ อ่า มันไม่ต้องไปเข้มข้นเรื่องดราม่าเนื้อเรื่องก็ได้ แต่โดยความสนุก คิวบู ตัวละครทุกอย่างมัน มันถูกใส่มาเต็ม เต็มไปหมดแล้ว แล้วก็เรื่องราวนะครับ ถึงเราจะบอกว่า เอ้ย หนังซูเปอร์ฮีโร่มันไม่ต้องไปแบบ เอ่อ นึกถึงพล็อต มากก็ได้ แต่ไอตัวที่พล็อตดีๆ ดูจนจบแล้วอิ่มเนี่ย มันก็มีอย่าง Endgame เนี่ย Endgame ก็เป็นอะไรที่ดูจนจบแล้วเรารู้สึกว่า เออ อิ่ม มันจบดีเว้ย มันจะไม่ไปต่อก็ได้ หรือมันจะไปต่อก็ได้ อะไรแบบเนี้ย Deadpool ก็เหมือนกันครับ เหมือนมัน มันจะเป็นอะไรที่ปิดจบ ความเป็น Deadpool ความเป็น Wolverine ไว้ที่ตรงนี้ก็ได้ นะครับ อิ่มเลย แต่ถ้าจะไปต่อได้ไหม ได้ ได้ แต่จะไปต่อไงไม่รู้นะ แต่จะไปต่อก็ได้ แต่ไม่ต่อก็ได้ นะครับ อารมณ์ประมาณนี้ ฉะนั้น เอ่อ อยากจะบอกครับว่ามัน มันเล่าอะไรได้ไม่เยอะ สิ่งที่เล่ามันเหมือนอาจจะเป็นน้ำน้ำนะเป็นความรู้สึกที่มันแบบจับต้องอะไรได้ไม่มากนักนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่ามัน มันเล่าไม่ได้จริงๆอ่ะ มัน มันมีความรู้สึกว่าพอไปดูแล้วอ่ะ อยาก อยากจะไปนั่งคุยกับใครที่เขาดูแล้วเหมือนกันน่ะ โอ้ มันคุยกันได้เป็นชั่วโมงเลยนะ มันแบบ อื้อหือ มันใส่มาเต็มมาก ฉากนั้น ตรงนี้ ฉากนี้ ไอ้ Easter egg อันนี้ ไอ้คนนี้ ไอ้อันนั้น เออ เรียกว่าแบบ มานั่งนับกันน่ะ ได้อ่ะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็จะ อืม บอกได้แค่นี้จริงๆ คันปากเล่ามากกว่านี้ เดี๋ยวมันจะ spoil แล้ว เอาเป็นว่างี้ สรุปงี้นะครับ จ่ายตังค์ไปดูเหอะ ไม่เสียดายเงิน ไม่เสียดายเวลาแน่นอน สอง ชั่วโมงนะครับ ของหนังเรื่องนี้เป็น สอง ชั่วโมงที่ไม่รู้สึกว่ามันยาวเลย รู้สึกว่าแบบอิ่ม รู้สึกว่าเพลิน เพลินจนลืมดูเวลาไปเลยนะครับ แล้วก็จะให้ดีนะฮะ ถ้าใครสามารถที่จะไปดูในระบบ ไอแม็กซ์ ได้เนี่ย ก็แนะนำนะครับ ว่าไปดูในระบบ ไอแม็กซ์ เถอะ มัน มันค่อนข้างจะเต็มตาในรอบที่ยักษ์ไปดูนะครับ เป็น ไอแม็กซ์ ทรี ดี นะครับ ใครที่ดู ทรี ดี ได้ไม่เวียนหัวไม่ปวดตา แล้วก็ชอบที่จะดู ทรี ดี เนี่ย ก็ ทรี ดี ของ Deadpool Wolverine นะครับ ก็จัดเต็มเอาเป็นว่า โอ้ จัดเต็มมาตั้งแต่ฉากแรกเลยว่า โอ้ พอดูเป็น ทรี ดี แล้ว แล้วสนุกนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆส่วนตัวเป็นคนไม่ค่อยจะชอบดู ทรี ดี เท่าไหร่ แต่ว่ายอมรับตรงๆว่ารอบที่ไปดูเนี่ย มัน มันดันตรงกับที่มันเป็น ทรี ดี พอดีนะครับ เพราะว่าปกติจะ จะดู ทรี ดี แล้วรู้สึกมันบางทีมันชัดน้อยกว่าดู ไอแม็กซ์ ปกตินิดนึงนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ทรี ดี บางเรื่องมันก็ทำไม่ถึง แต่ว่าเรื่องนี้เป็น ทรี ดี ที่ เฮ้ย มันถึง มันถึง ความเป็น ทรี ดี มันถึง ความเป็น ทรี ดี มันถูกขับ ถูกเน้นออกมานะครับ ได้อย่างดีก็เรียกว่า production ทุกอย่างดี บทดีนะครับ นักแสดง ดี Easter egg ตัวละครรับเชิญต่างๆ fan service เต็มไปหมดนะครับ ไปดูเหอะนะ คลิปนี้จบแล้วนะครับ ปิดคลิปแล้วไปจองตั๋วเหอะ รีบไปดูครับ รีบไปดูก่อนโดน spoil บอกเลย ใครที่คิดว่า เออ เดี๋ยวรอก็ได้ เดี๋ยวก็คงเข้าสตรีมมิ่งแหละ พลาดครับ พลาดมากๆ ถ้าหนังเรื่องนี้นะครับ คุณจะไม่ไปดูในโรง เชื่อเถอะ ดูในโรงสนุกกว่า แล้วรีบดูซะนะ ก่อนจะโดน spoil เอาละครับ วันนี้ต้องขอตัวอำลาไปก่อนแล้วนะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยักษาผู้เล่าเรื่องด้วย ใครยังไม่เคยกด subscribe ก็กดให้กันสักครั้งหนึ่งจะเป็นพระคุณอย่างสูง ขออำลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ